สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแอดมินก็เอาเลขพ่อเสรีนะคะ มาฝากเพื่อนเพื่อน FC เพื่อนเพื่อนคงจะรู้จักเนาะ เพราะว่าพ่อเสรีเป็นนักร้อง ท่านได้ติด โควิด-19 นะคะแล้วก็เสียชีวิต พอทำบุญท่านเสร็จประมาณ3วันนะคะ พ่อเสรีก็มาเข้าฝัน เมียของท่านนะคะ ให้เอา เลขเบอร์โทรเลขท้ายนะคะ บอกว่าให้เอามาบอกแฟนเพลงของท่านนะคะ เลข ท้ายนะคะ068นะคะเบอร์โทรนะคะเลขท้ายเบอร์โทรนะคะ068ฝาบ้านนะคะ68อายุ68แอดมินเห็นว่าทำไมเลข68นะคะที่เกี่ยวกับท่านนะคะคือลงท้ายด้วย68หมดเลยเนาะ มันแปลก หรือพ่อเสรีอาจจะให้โชคกับแฟนเพลงของเขาเหมือนที่เขามาเข้าฝันแฟนของเขาเนาะ แอดก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆ FC ดูนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ผ่าน สนับสนุนรัฐบาลนะคะถ้าซื้อก็ขอให้มีสตินะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเตือนด้วยนะคะเวลาแอดมินลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะคะขอให้เพื่อนๆโชค